โทรศัพท์มือถือ ณ ที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก วันนี้บิงกำลังเล่นโทรศัพท์มือถือ
อู้
ใช่ครับ
โอ้
ครับ ขอบคุณนะครับ ได้ครับ <chuckles>
เร็วเข้าฮอปพิตี้
บ๊ายบายครับ
วูช ขอผมเล่นโทรศัพท์ของคุณได้ไหมฮะ
ได้สิเธอจะเอาไปเล่นอะไรเหรอ
ขอบคุณฮะ อืม เกมผักกะหล่ำของฮอปพิตี้เกมโปรดของผมเลยล่ะฮะ
อ๋อ ใช่ เกมนี้สนุกนะ
<laughs>
ว้าวว้าว
สวัสดี
สวัสดี
<laughs> พูดอะไรกับกะหล่ำหน่อยสิฮะ
พูดอะไรกับกะหล่ำหน่อยสิ
สวัสดีกะหล่ำ
อืม ต้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยฮะแล้วพูดตรงนี้
อา โอ้ โอ้โอ้ ว้าว
โอ้
<chuckles> เกือบไปแล้วอะ
เออเออ
ไป
<chuckles> เธอ
โอ
แล้ว
ต้องถือโทร้ศัพท์ให้ระวังกว่านี้นะบิง
ได้ฮะ ขอโทษฮะ
<chuckles>
ทีนี้พูดอะไรกับกะหล่ำหน่อยสิฮะ
สวัสดีกะหล่ำ
สวัสดีกะหล่ำ
<laughs>
<laughs>
อะ รับไปสิ
เอ้า มาสวัสดีไก่จับเวลากันเถอะนะ โอ้ <laughs> งั้นไปสวัสดีถังขยะจอมขู่กัน
<laughs> เอาล่ะบิง เอาผ้าไปเก็บข้างบนกันเถอะนะ
เอิมผมกับกระหล่ำอยากเล่นฮอปพิตี้ต่อฮะ
<chuckles> โอ้ก็ได้ แต่อย่าลืมนะ ห้ามพาโทรศัพท์ไปวูชเล่นนะ
โถเอ้ยฟอบ มีแต่ฮอปพิตี้ที่วูดได้เท่านั้นสวัสดีกระหล่ำสิฮอปพิตี้
ดีแล้ว
สวัสดีกะหล่ำสิฮอปพิตี้สวัสดีกะหล่ำ
สวัสดีกระหล่ำ มาเถอะฮอปพิตี้ มาเถอะกระหล่ำ
มาเถอะฮอปพิตี้มาเถอะกะหล่ำ
<laughs> วูช <laughs> วูชโอ้ห้ามพาโทรศัพท์ไปวูชเล่นนี่ นายอยู่นี่นะกระหล่ำ
นายอยู่นี่นะกะหล่ำ
ฮอปพิตี้วูชโดดโดด <laughs> วีวูช <laughs> โอ้ กะหล่ำโอ้ กะหล่ำโอ้ กลับมานี่นะกะหล่ำโอ้โอ้ไม่นะ มันพังแล้วล่ะโอ้ ไม่ โอ้ โอ้ไม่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 
เอาล่ะบิง กินข้าวเที่ยงกัน
โอ้ มาเร็วฮอปพิตี้ อืมอืม
บิง
อืม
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 เป็นอะไรหรือเปล่าอะบิง
อืม
แล้วโทรศัพท์ล่ะ
เออไม่ทราบฮะหายไปแล้วเหรอฮะ
เธอทำหายเหรอ
อ๋อ
อ๋อ ไม่เป็นไร มันจะหายไปไหนได้นะ
อื
ไม่เป็นไรบิง ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย เดี๋ยวเราโทรเข้าไปก็คงได้ยินเสียงแล้ว
อืม อืม
อ๋อ เสียงเหมือนจะอยู่ในห้องครัวเลยนะ
อืม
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 อืม อ่าฮะ อ้าว ตลกดีนะ อืม โอ้ ฮะ <chuckles> อา <laughs> อ้าว มันอยู่ในนี้ได้ยังไงนะบิง อา โอ้ โถเอ๊ย บิง บิง
ผมไม่รู้หรอกฮะ
ฮึบ อ้าว งั้นผ้าห่มนั่นทำไมรูปร่างเหมือนบิงจังเลยล่ะ
เออ
แน่ใจเหรอว่าไม่ใช่เธอน่ะ
เออไม่ใช่ฮะ
ไม่เหรอ อ๋อ งั้นเหรอ
อืม
อืม
ว้าวว้า
อืม
อ๋อดี กระหล่ำก็ยังเล่นได้อยู่นะบิง
อ๋อดี
อืม
กระหล่ำก็ยังเล่นได้อยู่นะบิง
เธออยู่นั่นหรือเปล่าอ่ะ
เธออยู่นั่นหรือเปล่า
อืม ฮะ
ฮะ
ฉันอยากรู้จัง กระหล่ำรู้ไหมว่าใครเอาโทรศัพท์ไปใส่ในถังขยะ
กระหล่ำรู้ไหมว่าใครเอาโทรศัพท์ไปใส่ในถังขยะ
อืม ผมใส่เองนะฮะ
โอ้ งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นนะบิง
อืม
ถ้าเธอเล่าให้ฉันฟัง เธออาจจะรู้สึกดีขึ้นนะ
อืม ผมกับฮอปพิตี้พากระหล่ำเข้าไปในสวนนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็วูชใกล้เกินไปหน่อยก็เลยไปโดนโทรศัพท์ตกลงพื้นจนพัง
อืม โอ้ เข้าใจแล้ว แสดงว่าโทรศัพท์กับเล่นวูชนี่อยู่ด้วยกันไม่ได้เลยใช่ไหม
ฮะ แล้วพอมันแตก เราก็เลยเอาไปใส่ในถังขยะ
อ๋อ
แล้วผมก็ไม่กล้าบอกคุณนะฮะขอโทษนะฮะฟอบ
อ่า นี่ ฉันน่ะดีใจที่เธอบอกความจริงกับฉันนะ
อืม
การที่ต้องแอบอยู่ใต้ผ้าห่มแบบนั้นมันรู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ คุณซ่อมได้ไหมฮะฟอบ
<laughs> ไม่ได้หรอกบิงพรุ่งนี้เราเอาไปที่ร้านดีกว่า
เออ อ๋อ
เขาอาจจะซ่อมได้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอานายไปซ่อมนะโทรศัพท์
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอานายไปซ่อมนะโทรศัพท์
<laughs> แล้วฉันจะไม่วุดใกล้ๆนายอีกแล้ว
<laughs>
แล้วฉันจะไม่วูชไปใกล้ๆนายอีก
ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง
ดีแล้วนะเจ้ากระต่ายบิง
<laughs>
<laughs>
วันนี้ฉันเล่นเกมกระหล่ำพูดได้ในโทรศัพท์อย่างนี้
อย่างนี้
แต่เราเอาโทรศัพท์ไปเล่นวูดด้วยไม่ได้เราก็เลยเอามันวางไว้บนโต๊ะแต่โครม
คราม
มันตกลงพื้นแล้วก็เสีย แล้วฉันกับพอพิตตี้เลยเอาไปใส่ไว้ในถังขยะ แล้วฉันก็ไม่กล้าที่จะบอกความจริงกับฟอบก็เลยทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี ถึงแม้ว่าเราจะทำของอะไรเสียเราก็ต้องบอกผู้ใหญ่นะเขาจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไง
บิงเขาชอบการบอกความจริงมาก
ฉันจะได้ไม่ต้องแอบอยู่ใต้ผ้าห่มอีกยังไงล่ะ
ฉันจะได้ไม่ต้องไปแอบอยู่ใต้ผ้าห่มอีกยังไงล่ะ
การแสดง ณที่แห่งหนึ่งไม่ไกลมากนัก บิงกำลังเล่นอยู่กับเพื่อนๆ
โอ้ดูแพนโดสิ สวัสดีชาลี
ดูผมสิฮะฟอบ
ใช่
เอ๊ะ นี่เวทีนี่นา ใช่ เรามาจัดการแสดงกันเถอะ
ด้วย
อ่า
จัดการแสดง
เราจะร้องเพลงกัน หรือว่าเต้นรำ หรือว่าเล่นกายกรรม แล้วก็
แล้วกายกรรมมันคืออะไรเหรอ
ก็ผู้ม้วนตัวตีลังกายังไงล่ะ
อ๋อ
ฉันก็ทำได้นะ
ฉันก็ทำได้เหมือนกัน
โอ้อย่าเลยแพนโดร้องเพลงแทนน่าจะดีกว่า
โอ้
ก็ได้
ใช่ เธอร้องเพลงเก่งนี่นาแพนโด
นี่ฉันร้องเพลงสไลด์ลงจากสายลุงได้นะ
ใช่ และฉันก็จะเต้นบัลเล่ต์
ดีเลย
โอ้งั้นก็ต้องมีคนดู
พวกเราจะเป็นคนดูให้เองโคโค่
พวกคุณมีกันแค่สี่คนเอง ยังไม่พอหรอกนะคะ
อ๋อ
โอ้แย่เลย
รู้แล้ว <laughs> พวกเธอนั่งดูตรงนี้นะ หนูนางฟ้าใส่รุ้ง <laughs> นั่งนี่นะ และนั่นละนี่ <laughs> พวกเธอเป็นคนดูกันนะ
โอ้งั้นฉันนั่งข้างๆคุณเอง
ฉันอายุมากที่สุดงั้นฉันจะเริ่มก่อนนะ
แล้วก็ฉัน
ฉันต่อเพราะฉันอายุมากเป็นที่สอง
โอ้ฉันไม่อยากเป็นคนสุดท้ายเลยล่ะ
รู้หรือเปล่าบิง การแสดงชุดสุดท้ายเนี่ยเขาจะเรียกว่า finale
อืม ใช่แล้ว และ finale นี่แหละสำคัญมาก
อุ๊ยอุ๊ยน่าตื่นเต้นจัง เธอได้แสดง finale ด้วย
ผมได้แสดง finale ด้วย
ใช่
ไปด้านหลังกันได้เลยเข้า
ไปแล้วฮะ
โอ้ตรงนี้เรียกว่าหลังเวทีนะ ตรงนั้นก็คือคนดู
หลังเวที
การแสดงจะเริ่มแล้วนะ
โอ้
ท่านผู้ชมทุกๆท่านคะขอต้อนรับสู่การแสดงของเราค่ะ คนแรกคือหนูเองค่ะ โคโค่อ๋อ ต้องมีเสียงดนตรีด้วยนี่นา
โอ้ในโทรศัพท์ของฉันมีเพลงพอดีเลย
เธอเต้นเก่งนะเนี่ย อ้าว นั่นเจลลี่
บิง
นั่น
อ้าวสวัสดีบิง
เจลลี่
สวัสดีเจลลี่
บิง โคโค่กำลังเต้นอยู่นะ
โอเค
โอ้
ยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
เต้นสวยมากๆเลย
ต่อไป ขอเชิญแพนโด
เย้
ริงริงทริงริงทริงริงทริงทริงริงทริงริงทริงริงริงลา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 
<laughs>
ต่อไปเธอแล้วนี่ซูล่า แล้วก็ฉัน
ทิงนิ่งนิ่งอะไรทิงนิ่งนิ่งนิ่ง
โอ้เย้
เจ๋งมากแพนโด
โอ้
และต่อไปคือซูล่าที่จะมาแสดง
ฉันจะมาแสดงกาย เอ่อกายอะไรนะ
กายกรรมน่ะ
ใช่แล้ว แสดงกายกรรมนะคะ
น่าดูจัง
โอ้ ซูล่า
แนนตันเก่งมากๆเลยมากเลยดีมากเลย และสำหรับการแสดง finale บิงจะมาร้องเพลงสไลด์ลงจากสายรุ้งค่ะ โอ้เยี่ยม จัดเต็มเลยบิง
เอาสิบิง
ร้องเลยบิง
อืม อืมอืม
โธ่บิง บิงเป็นอะไรไปหรอคะ
ฉันว่าบิงคงจะยังเขินอยู่นะซูล่า
คงจะอายนิดหน่อย
หวังว่าเดี๋ยวคงออกมานะ
เออเป็นอะไรหรือเปล่าบิง
เปล่าฮะ ทุกๆคนกำลังจ้องดูผมอยู่นะฮะฟอบ
<laughs> ก็ใช่อะสิก็ทุกๆคนอยากจะดูเธอร้องเพลงนี่นะ
บิงพวกเรารออยู่นะเธอแสดงเป็น finale นะ
นี่ เธอไม่ต้องไปร้องก็ได้นะบิง
อืมผมอยากจะร้องเพลงนะฮะแต่อืมผมไม่ค่อยอยากจะออกไปร้องคนเดียวนะฮะ
แล้วถ้าฉันออกไปร้องด้วยล่ะบิง
อืมก็ได้ฮะ
งั้นมาเลย
อ๋อมานั่นแหละ
ออกมาแล้ว
เอาเลยบิงเอาเลย
พร้อมไหมบิง
อืม
อืม
นี่บิงไวโอเลตร้องเพลงเก่งมากให้เขาช่วยเธอร้องนะ
อ่า
ขอบคุณฮะ
เอาละนะ อืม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 
มีสีม่วงและมีสีคราม
โอ้บิงฉันมาช่วยแล้วฉันก็เหมือนกัน มีสีม่วงและมีสีครามฟ้าเขียวและสีเหลืองงดงามนั่นแหละคือการเรียงของมันสีไล่เลียงเป็นลุงนี่เอง <laughs> ดวงตะวันสีแดงทับทิม สายลุงปรากฏเหนือหัวเรา นั่นแหละคือการเลี้ยงของมันสีไล่เลียงเป็นลุงนี่เอง
เก่งมาก
ทุกๆคนชอบเพลงผมด้วยล่ะฮะฟอบ
อืมใช่แล้วดีแล้วนะเจ้ากระต่าย
เย้เย้เก่งมากเลยบิง
แล้วจัดการแสดงกันจัดที่เวทีด้วยนะ ทุกๆคนก็มาคอยเชียร์กันและฉันก็ได้แสดงเป็น finale ด้วยนะมันแปลว่าการแสดงชุดสุดท้ายฉันก็เลยตื่นเต้นมากๆแต่แล้วพอเห็นทุกๆคนจ้องมองมาที่ฉันมันก็เลยออกจะเขินๆนะสิแต่ ฉันก็เริ่มจะหายเขินไปเมื่อเพื่อนๆทุกคนมาช่วยฉันไง และพวกเราก็ได้ร้องเพลงสายลุงร่วมกันด้วยแล้วทุกๆคนก็ชอบกันมากเลยล่ะ
บิงเขาชอบ ร้องเพลงมากๆเลย
เย้